Meta แฝงคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบ ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเชื่อว่าหลายๆคนนะก็อาจจะเคยได้ยินคำว่าฮีโร่ meta กับฮีโร่นอก meta ใช่ไหมล่ะครับดูคำว่าฮีโร่ meta เนี่ยนั่นคือฮีโร่ที่ช่วงนั้นเนี่ยมันเก่งมากๆหยิบมาเนี่ยมีโอกาสที่ชนะสูง ผู้เล่น rank สูงส่วนมากเนี่ยมันก็หยิบนำมาใช้ในการไต่ rank เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่เก็บดาวนั่นเองในส่วนของฮีโร่นอก meta เนี่ยนั่นคือฮีโร่ที่ช่วงนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่นเลยนะครับเพราะเนื่องจากตัวของมันน่ะไม่เก่งหรือว่าอาจจะเล่นยากทำให้ผู้เล่น rank สูงเนี่ยไม่ค่อยหยิบมาเล่นกันนะครับแต่ถ้าหากพูดถึง meta แฝงหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่เคยได้ยินหรือหลายคนเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรใช่ไหมล่ะครับ โดยคำว่า meta แฝงเนี่ยจะถูกเรียกโดยเหล่าผู้เล่น rank สูงหรือเหล่าผู้เล่นที่ฟอร์มทีมแข่งเป็นหลักซึ่งจะเป็นการหยิบยกฮีโร่บางประเภท ที่ในณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความนิยม ในการหยิบนำมาเล่นของผู้เล่นหมู่มาก แต่ใน rank สูงๆหรือว่าเหล่าผู้เล่นที่ฟอร์มทีมแข่งฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยกลับเก่งมากๆ ถ้าหากหยิบมาในเกมที่ถูกต้อง หรือมี comp combo บวกวิธีการเล่นที่ชัดเจน ในสองปัจจุบันฮีโร่ที่เป็น meta แฝงมากนั่นคือตัวของโกเวล่าบอกเลยนะครับว่าใน rank น้อยๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอ แต่ว่า rank สูงหรือว่าในการฟอร์มทีมแข่งค่อนข้างเจอกันบ่อยมากๆ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ meta แฝงแบบสุดๆ และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆมีอีกเพียบ